ซื่อๆ ดอก จะบ่กินดอก
โอ้ หมากอีหยัง หมากส้มโอ
แม่กินบักส้ม
มะเงก มะเงก
อ้าว มะเงกเหรอ โอ้ ไม่ใช่วะ
มะกอก มะกอก
แล้วก็หมากส้ม
แม่ ให้ไปสี่ห้าหน่วยนึงก็ดี บ่ไปต้มใส่ปลา
โอ้ ปลานี่หลาย
หมากมะเงก มะกอก ต้มใส่ปลา
แล้วมันกินได้บ่หอยเนี่ย
ได้ เอาไปผัดนะ เออ
ผัดกะเพราแซ่บ
เอิ้นหอยอะไรเนี่ย
หอยหยังก็กี้
หอยเล็บหมา
หอยเล็บหมา หอยทราย
อยู่ในทรายบ่
หอยทราย หอยเล็บหมา ใช่ ซื่อๆ
เออ
มักเลยเหรอ โอ้ย เฮ็ดมาก็ได้ก็มักแน่ ใส่ไปผัดนี่